ไม่เท่าไหร่หรอกแค่มีแค่
ทำไมแฟดกับเอ้า เอ้าใครเป็นอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเอ้า
มันเล่นดันเลยนี่ว่ะ เออเอาไป ทำไมกูพิมพ์อะไรแล้วไม่ขึ้น
อยู่อยู่กับพี่เก่งตอนนึงอยู่กับพี่เก่งไอ้สองตัว
Last player standing. Spike down B.
กูว่ากูเหี้ยแล้วนะ
มาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว โอ้โห
ทำเหี้ยอะไรกันอยู่
Last player standing.
เรื่องอะไรวะนะ
สัตว์เอ้ย
สายเคลียร์สายเคลียร์สายเคลียร์ เข้าดิโอมเข้าดิเข้าดิ
ต้าอยู่มิด
โอ๊ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แอตตาอยู่มิด
มีสองตัวมีสองตัวมีสองตัว
โอ้โหสองตัว
ตัวเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
Last player standing.
สองตัว
ไปไหมแล้ว
ไอ้ดิวดิวดิวเอ้า
เฮ้ย เว้ยเอ้ยอยู่กันสามคนไม่พลิกกันสักคนเลยไอ้เหี้ย
กูโดนสตันอยู่มึงเห็นไหมเมื่อกี้
นี่ไง
เจ๋งโดน
นี่ไง นี่ไงเหี้ยเลสอีกเว้ยอะไรครับน่ะ
ได้สุด
นี่ไงเออเอาดิ
เอา
มาดิวะออฟยูเอออฟยูเอวิ่งวิ่งยาววิ่งยาวเอออันเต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 ดิเออ เฮ้ยมาแล้วใกล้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  skill ดัก skill ดัก
เข้าดิอย่าเข้า smoke
One enemy remaining.
เออเออเป็นไงเนี่ยวิธีการเล่นต้องเล่นกันแบบนี้ทมิดเอากูไปเป็นโค้ชชนะนานแล้ว ยิงดิยิงดิยิงโอ้ยแก
ไม่ได้ละ
One enemy remaining. Clutch.
โค้ดดิวอ่ะ
เอ็มแลบมึงวอมาทำไมฮะมึงวอมาทำไมมึงวอมาแล้วมึงยิงว่าเขายืนนิ่งๆมึงยังยิงไม่โดนเหี้ยไปไป training เลยสิบรอบไปไอสัตว์เอ็มแลบไปสิบตาไปอย่าเถียงไป
คนคน
เออ
คนที่วอร์มเอ็มแลบมาคือมึงไม่ใช่เหรอวะ
Last player
ได้เวลาฮีโร่
standing.
เอาโค้ด
One enemy remaining.
อุ้ย
เออ
รอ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 
รอรอรอพิษมีไว้ทำไมพิษมีไว้ทำไมทำเหี้ยอะไรครับเนี่ย
ไม่คิดว่าแม่งจะวิ่งป่าดไง เอเยอะเอเยอะเอเยอะ
เสร็จแล้ว
เฮ้ยมาล่อกูแล้วมาหา
อีกเสกเสกอยู่เนี่ยโอ้โห
โลมากนีออนโล
Last player standing.
โลโลโล
Clutch.
โค้ด
ไอ้เหี้ยโค้ดโค้ด
ทำไมโค้ดทำไม่ได้โค้ดโค้ดทำไม่ได้
ไอ้เหี้ยโค้ดดูคนอื่นละเอียดหมดยังเป็นตัวเอง
ไอ้เหี้ยโบดโบดไล่ออกไอ้สัตว์
เป็นยิงกับพ่อไงสัตว์เหี้ย
ก็มาติดไม่เข้าไปเหี้ยมาติด
โอ้
โอ้โค้ดผมวะโอ้โค้ดไปเลยออกมาเลย
เขายิงโง่โง่ไอ้สัตว์
โค้ดโค้ดทำทำไมอะโค้ดเอเอเอมีเสียง
ไปแล้ว
พี่โดนซัน
แตกแตกนะประมาทเลื่อนแตกนะ เออประมาทเลื่อนแตกนะ เออ แตกนะแตกนะประมาท
Enemy remaining.
เอ้ยทำดีทำดี
Spike down A.
นี่แหละมันต้องอย่างนี้พลทหาร
Flawless.
สวยสวย
เป็นยังไงโอ้โหพลทหาร ไหนพูดสิยิงวอยิงทำไมไหนพูดสิ
Spike down B.
เออ
Flawless.
จีจีไก
Defenders
ยิงทำไมอ่ะวอยิงทำไม โอ้ย
เป็นอะไร
ทุกรุ่น
ดีอ่ะ